สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน YouTube ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ วันนี้มาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับวันนี้ช่องปอนด์ บ้าน YouTube ภูมิใจเสนอเลยนะครับเป็นข้อมูลล่าสุดที่ กรมการค้าภายในนะครับและก็โครงการประกันรายได้ใช้ข้อมูลนี้ในการคำนวณเงินส่วนต่าง ดูและฟังไปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้จะมาบอกสูตรคำนวณเงินส่วนต่างข้าวงวดที่1นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคม 64 คำนวณได้เลยว่าจะได้เงินกี่พันกี่หมื่นจากการที่เราลงทะเบียนปลูกไปกี่ไร่นะครับอันนี้โครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 ใช้ข้อมูลนี้ถูกต้อง 100% นะครับได้เงินเท่าไหร่คูณออกมาเลยตามสูตรนี้นะครับส่วนถ้าท่านพี่น้องเกษตรกรถามวันจ่าย อันนี้บอกตามข้อมูลตรงๆตามข้อมูลราชการที่ได้มาเลยนะครับ เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้งวดที่1นะครับ กรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์จะได้มีการเสนอเรื่อง ที่เขาประชุมการดำเนินการกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ กระทรวงพาณิชย์นะครับ ธกส.สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังประมาณนี้ครับเขาประชุมกันแล้วเมื่อ 26 ตุลา 64 ตามมติครม. 25 ตุลา 64 คือมติครม.อนุมัติให้ดำเนินงานโครงการประกันรายได้ข้าวและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือกันในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานก็ปรากฏว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้จัดหารือกันแล้วระหว่างมีกระทรวงพาณิชย์นะครับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ธกส.สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังได้ พูดคุยกันเรียบร้อยในประเด็นต่างๆเสร็จแล้วตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมและก่อนที่ธกส.จะจ่ายได้นั้นกรมการค้าภายในจะต้องเสนอเรื่องนี้ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบในวันที่ 2 พฤศจิกายนก่อนหลังวันที่ 2 จึงจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงภายในไม่เกิน 3 วันทำการธกส.จะโอนได้นี่ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันโอนก็ยังรอวันที่ 2 คือวันพรุ่งนี้ก่อนครับ พรุ่งนี้กรมการค้าภายในเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ให้รับทราบผลการหารือการดำเนินงาน หลังจากนั้นก็จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้นะครับเพราะว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมติคณะกรรมการ กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้กำหนดไว้แล้วมีตัวเลขไว้แล้วเหลือแต่ประกาศ ต้องครม.รับทราบผลการดำเนินงานก่อน และ เมื่อครม.รับทราบผลการดำเนินงานในวันพรุ่งนี้ 2 พฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้น กรมการค้าภายในจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่ง หลังวันที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางงวดหนึ่งนับไปอีก3วันทำการสามารถจ่ายได้นะครับมาดูสูตรครับ ข้าวหอมมะลิครับ นี่เป็นตัวเลขล่าสุดนะครับใช้ตัวเลขนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วครับ ข้าวหอมมะลิล่าสุดถ้าอยากรู้ว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับงวดหนึ่งเลยนะครับนี่ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนนะครับคูณด้วย 359 กิโลกรัมต่อไร่เป็นข้อมูลใหม่หมาดๆเลยนะครับใช้ข้อมูลตัวเลขนี้ถ้าจำนวนไร่คูณ350 กรัม359 กิโลกรัมต่อไร่นี่ก็จะรู้ผลผลิตแล้วว่าเราได้กี่กิโล แต่ว่าเวลาไปหาส่วนต่างว่าจะได้กี่บาทนั้นเขาเอาจำนวนตันไปคูณส่วนต่างเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณ359ก่อน แล้วหารด้วยพันพอถึงขั้นตอนหารด้วยพันนี้ได้เท่าไหร่ให้จดไว้เลย ก็จะเป็นจำนวนตันที่ท่านได้รับจากการลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับเป็นการคำนวณออกมาว่าท่านจะได้กี่ตันนะครับ จำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณ359หารด้วย 1,000 ท่านจะรู้ว่าได้กี่ตันได้ทศนิยมเท่าไหร่เอาหมดเลยนะครับ กี่ไร่จุดเท่าไหร่เอาหมดเลยเสร็จแล้วมาคูณส่วนต่างงวดที่1ที่เขาประกาศราคา ที่เขากำหนดราคาเกณฑ์กลางเอาไว้แล้วว่าหอมมะลิจะจ่ายส่วนต่างตันละ 4,135.77 บาท นะคูณไปแล้ว จำนวนไร่คูณ359หารด้วย 1,000 ได้เท่าไหร่มาคูณ 4135.77 ก็จะเป็นเงินที่ได้รับงวดหนึ่งนะครับ ข้าวอื่นๆทำแบบเดียวกัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับทำแบบเดียวกันกับข้าวหอมมะลิเลยเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณ432กิโลกรัมต่อไร่นะครับใช้ตัวเลขนี้ เสร็จแล้วหารด้วย 1,000 ได้เท่าไหร่เอามาคูณส่วนต่างครับ ได้เท่าไหร่เอามาคูณส่วนต่างที่เขาจะจ่ายตันละ 3,592.25 บาท จำนวนไร่คูณ432หาร 1,000 ได้เท่าไหร่จดไว้เสร็จแล้วมาคูณ 3592.25 ก็จะรู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้เป๊ะๆเลยนะครับธกส.ก็โอนตามนี้เลยข้าวหอมปทุมครับจำนวนไร่คูณ682ครับ หาร 1,000 ได้เท่าไหร่เอาไปคูณด้วยส่วนต่างตันละ 1052.13 นะครับก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนะครับ ฟังอีกครั้งครับข้าวหอมปทุมจำนวนไร่คูณ682หารด้วยพัน คูณ 1052.13 ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนะครับข้าวเจ้า จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกคูณ602กิโลกรัมต่อไร่ เสร็จแล้วหารด้วยพันก็จะเป็นจำนวนตันที่ท่านได้รับ ก็เอาจำนวนตันที่ท่านได้รับ มาคูณส่วนต่าง 1934.62 ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนะครับ ข้าวเหนียวครับเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน คูณ387ได้เท่าไหร่แล้วหารด้วย 1,000 เสร็จแล้วก็มาคูณ 4337.47 ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ใช้คำนวณเงิน งวดแรกว่าท่านจะได้กี่บาทวันโอนรอฟังหลังวันที่2พฤศจิกาจะทราบครับ สวัสดีครับ